สี่ สัตตปทุมิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสัตตปทุมิยเถระ พระสัตตปทุมิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบสี่ ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์มีนามว่าเนสาทะ ใช้ดอกไม้ร้อยกลีบกวาดอาสม อาศัยอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ สิบห้า ความชื่นชมเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า เพราะได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก กำลังเสด็จไปทางป่า สิบหก ข้าพเจ้าได้ต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน จึงนำเสด็จพระองค์มายังอาสมแล้ว บูชาด้วยดอกบัวงาม สิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สิบแปด ในกัปที่เจ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติ พระนามว่าปาทะปาวระ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก สิบเก้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสัตตปทุมิยะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สัตตปทุมิยะเถราประธานที่สี่จบ